วันนี้ขอนำเสนอรถน่าใช้ราคาไม่แพง Vios 1.5E ปี 2006 รุ่นสุดท้าย ไฟหน้าหยักแล้วนะครับ ราคาไม่แพงเลย ตั้งราคาไว้ไม่ถึงแสนนะครับ พร้อมใช้งานเลย รถไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรรุนแรงเลยนะครับ คานหน้าก็เดิมๆสติ๊กเกอร์คานอยู่ครบ ฝากระโปรงก็เดิมๆไม่เคยแกะสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่ สภาพนี้หายากแล้วนะครับ รถปี 2006 ถือว่าน่าใช้มาก ประหยัดเงิน ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์ คันหนึ่งยังร่วมแสนแล้วหรือแสนกว่าแล้ว ลองดูภายในนะครับเบาะเดิมๆไม่ช้ำเลย ครับดูสภาพเบาะนะครับภายในยังสวย คอนโซลสวย ไม่เคยติดแก๊สนะครับรถเดิมๆ ภายในเบาะ วิทยุเดิมๆ ลอง ชมดูห้องเครื่องนะครับ สติ๊กเกอร์คานอยู่ครบนะครับไม่เคยซ่อม สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงนะครับ เม็ดอาร์คเบ้าโช้คอะไรก็ยังสวยเดิมอยู่ ไม่เคยติดแก๊สเลยลองดูข้างหลังนะครับ การันตีว่าไม่เคยติดแก๊สแน่นอน เครื่องมืออย่างอะไรยังครบหมดนะครับ เดิมๆเลยนะครับ พื้น เดิมๆหมดไม่เคยซ่อม สนใจสอบถามเพิ่มได้นะครับ 0656196324 ยินดีรับใช้นะครับ